ป่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับคือที่นี่เนี่ยสงบมากๆนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับการมาพักผ่อนในครั้งนี้นะครับ คือแบบมันสงบมากครับทุกคนแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ มาเดี๋ยวพาไปเก็บข้าวกุ้งข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงยังแคมป์เก่าของน้องวัดแล้วนะครับ สภาพแคมป์ก็จะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังแข็งแรงครับกุ้งที่เราหามาได้นะครับ โอ้โห สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม LEK ลั้นลาครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางเข้ามาป่าอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป้าหมายของผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะเข้าไปในป่าดิบชื้นนะครับ ซึ่งระยะทางเนี่ยผมได้เดินมาประมาณ2ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมคาดว่าจะเดินขึ้นเขาลูกนี้ไปนะครับพ้นป่าไผ่ก็จะถึงป่าดิบชื้นแล้วนะครับ คิดว่าอีกประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมก็มากับเพื่อนผมนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับก็ยังมากับเพื่อนโอนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องวัดนะครับ
ครับ
วัดจากช่องเดินป่าเดินเขานะครับก็มากับน้องวัดอีกเช่นเคยนะครับ ก็มากับน้องวัดบ่อยนะครับ ช่วงนี้สิ่งสำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบ เดินทางเข้าไปในป่าดิบชื้นให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะครึ้มมากๆนะครับฝนก็ทำท่าจะตกปล่อยๆมาแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวพร้อมเรารีบไปกันเลยดีกว่าครับผม ไป นี่นะครับทุกคนหมอกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพอสมควรเลยนะครับ หมอกค่อนข้างที่สวยนะครับวิวค่อนข้างที่สวยเลยนะครับข้างบน นี่ครับเรามาให้ทุกคนดูกัน
ดูมองไม่เห็นภูเขาหรืออะไร
ไปเดินทาง
อืม
ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามายังเขตป่าดิบชื้นแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้ถึงจุดหมายเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ซึ่งที่พักของเราในวันนี้เนี่ยเราจะไปพักแคมป์เก่าของน้องวัดนะครับ ซึ่งมันเป็นแคมป์เก่าที่น้องวัดเขาได้ทำมาเป็นปีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ในระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมาเก็บผักกูดนะครับ นี่ครับทุกคนให้ดูผักกูดที่เนี่ยยอดเขาใหญ่มากนะครับ คือต้นเนี่ยอวบมากอุดมสมบูรณ์มากนะครับ คือเป็นผักกูดในเขาเรียกว่าป่าดงดิบป่าดิบชื้นนะครับ ซึ่งเขาอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ นี่นะครับ น้ำตกนี้คือสวยมากนะครับ ผมอยากพาทุกคนมาดูก็คือตรงนี้นะครับ น้ำตกสวยมาก มาเดี๋ยวพาไปดูต้นผักกูด นี่นะครับทุกคนคือน้ำนี่ใสมากนะครับ กินได้นะครับ มา ตากล้องมาได้ไหม ส่วนน้องวัดเนี่ยน้องวัดเขาขึ้นไปเก็บผักกูดอยู่ข้างบนนู้นแล้วนะครับน้องวัดเขาขึ้นไปเก็บผักข้างบนนะครับ เราก็จะช่วยน้องวัดเก็บไปด้วยนะครับ ซึ่งอาหารวันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ เรามีผักกูดแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้นะครับ ว่าเราจะมาทำเป็นเมนูอะไรนะครับ มาไปเก็บกันต่อเลย นี่ครับทุกคนให้ดูต้นผักกูด คือใหญ่มากครับ นี่ โหดูยอดครับ ยอดนี่คือแบบใหญ่มากแล้วก็อวบมากเลยนะครับ เนี่ย จะกล้ากินไหมเนี่ยอวบขนาดนี้เนี่ย ครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดงผักกูดเลยนะครับ มา เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกข้างหน้านะครับ สวยมากครับ นี่นะครับอุ้ย นี่นะครับ น้ำตกข้างหน้า ข้างบนนั้นก็ยังเป็นน้ำตกอยู่นะครับ นี่ให้ดู สวยมาก ป่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับคือที่นี่เนี่ยสงบมากๆนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับการมาพักผ่อนในครั้งนี้นะครับ คือแบบมันสงบมากครับทุกคนแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ มาเดี๋ยวพาไปเก็บผักกูดข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ขึ้นทางนี้ น้ำไม่ใสมาก นี่นะครับทุกคนเราเจอผักกูดอีกยอดหนึ่งแล้วนะครับดูครับโอ้โหดูยอดเขาใหญ่มากนะครับอวบใหญ่มากนะครับ แล้วแอ่งน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีกุ้งตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรา ขอคิดวิธีก่อนนะครับว่าเราจะเอาอะไรมาช้อนเขาดีเพราะว่า เราเนี่ยลืมเอาสวิงมานะครับลืมเอาที่ช้อนกุ้งมานะครับเดี๋ยวเรา คิดอีกทีก่อนว่าเราจะเอาวิธีไหนมาช้อนนะครับหรือไม่ก็อาจจะไม่ช้อนนะครับอาจจะกินแค่เมนูผักกูดไปก่อนนะครับวันนี้โอเค ไป ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงยังแคมป์เก่าของน้องวัดแล้วนะครับ สภาพแคมป์ก็จะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังแข็งแรงเลยนะครับใช่ไหมน้องวัด
ก็ยังถือว่ายังผูกเปนอนได้อยู่ครับ
ใช่อ๋อแล้วก็มาขึงไฟชิดอีกนิดหน่อยนะครับมัดนู่นมัดนี่เพิ่มอีกนิดหน่อยก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับก็เดี๋ยวเราจะรีบ ขึงไฟชิดเลยนะครับแล้วก็เราก็จะรีบมาประกอบทำเมนูอาหารนะครับเดี๋ยวเราผมกับน้องวัดเนี่ย เราก็จะไปจับกุ้งกันนะครับซึ่งในระหว่างทางน้องวัดก็จับมาได้4ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ครับนี่กุ้งแล้ว ก็ไม่รู้ว่าน้องวัดเขาจับได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากนะผมก็ลองจับแล้วจับไม่ได้นะครับมันไม่ง่ายเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องวัดเขาจับได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ผมกับน้องวัดก็จะไปจับกุ้งกันเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีบขึงไฟชิดนะครับแล้วก็รีบหุงข้าวนะครับทำที่พักของเราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราจะรีบไปจับกุ้งเพิ่มอีกสัก 4-5 ตัวนะครับเพื่อมาใส่กับเมนูผักกูดของเรานะครับโอเคครับไปกันเลยดีกว่า ครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมกับโอเนี่ยเราจะหุงข้าวกันก่อนนะครับก่อไฟหุงข้าวกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มเย็นแล้วนะครับส่วนน้องวัดเนี่ยก็จะรีบไปหาพวกหวายพวกอะไรพวกนี้นะครับมาขึงมามัดมาซ่อมแซมแคมป์อีกนิดหน่อยนะครับส่วนผมอาจจะรีบหุงข้าวกันก่อนเลยนะครับโอเคไปกันเลย นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผักกูดเราก็เด็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องกะเพราเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ไปผัดได้เลยนะครับ ใช่ไหมโอ
ใช่ครับผม
โอเค ไปผัดกันเลยครับผม นี่นะครับทุกคนตอนนี้ได้เวลาทำผัดกะเพราผักกูดของผมแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผม น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ร้อนอย่างไว นี่นะครับผม ปัง เปิบนะครับ คั่วหอมๆหน่อยนะครับผม ทีนี้ก็ตามด้วยกุ้งลงไปเลยนะครับ กุ้งที่เราหามาได้นะครับ โอ้โห นี่นะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ไฟค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ดูสิกุ้งครับสวยมาก ก็ตามด้วยผักกูดนะครับ ผักกูดเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผม รู้สึกว่าผักกูดเราจะเยอะไปหน่อยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่นะครับทุกคนผัดกะเพราผักกูดผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดู โอ้สีสันน่ากินไม่ธรรมดานะครับผม นี่แล้วผมขอชิมสักคำหนึ่งนะผมหิวแล้ว ผักกูดนี้ถือว่านุ่มมาก สุกกำลังดีแล้วมาทุกคนกินข้าวกันเลยดีกว่าครับไป นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เวลากินข้าวกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นผักของน้องวัดที่ได้เก็บมาในระหว่างทางนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรานั่งกินข้าวกันเลยดีกว่าครับเราตอนนี้ โอ้ยหิวยัง
หิวครับผม
มากินข้าวกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยพลาดไปอย่างหนึ่งนะครับวันนี้เราลืมเอาช้อนมานะครับแน่นอนครับตอนนี้ต้องกินข้าวกับมือนะครับ <laughs> มา
ใช้มือจวบเลยครับ
ใช้มือเลยครับที่สุดแล้ว ผมผัดกะเพรานี่คือแบบไฮไลท์ของวันนี้เลยล่ะ
อืม
ผัดกะเพรา
อืมอร่อยนะครับ
โอ้ไก่
ธรรมชาติดีมากเลยเนาะอืม
เนื้อกุ้งอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
นุ่มมาก
อืม กุ้งธรรมชาติ
ก็จะดูได้แล้ว
เอ้ย3 หรือ 3 กลับอยู่ไหนวะ
ที่ว่าเข้ากับ
เราไป ไอ้นั่นเดินไม่เลย
เนี่ยไปตรงเร็วตรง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 
ตรงไปไหนอ่ะ อย่ามั่วดิ
ตรงไปเข้าเส้นชัย
มันเจ็ดข้างหลังไอ้โอ้ยเลย ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะครับ บอกเลยว่าอากาศที่เนี้ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ตอนนี้เวลาเกือบ2 ทุ่มนะครับ อากาศเนี้ยเริ่มเย็นแล้วนะครับ โอครับ อาหารวันนี้รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากๆเลยครับ
จริงไหม
จริง
ผัดกะเพราผักกุ่นนี่เป็นไงบ้าง
โอ้โห รสชาติดีครับ
จัดจ้านเลยไหม
จัดจ้านอูมามิพร้อม
อ๋อครับน้องวัดวันนี้เนี่ยผัดกะเพราผักกูดพี่เนี่ยรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบกินผัดผักกูดอยู่แล้วครับแล้วก็ใส่กับกุ้งเนี่ยบอกได้เลยครับว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากๆแล้วก็ฝีมือพี่เล็กเนี่ย ในการทำผัดกะเพราผักกูดใส่กุ้งก็อร่อยมากับพี่เล็กทีไรนี่บอกเลยครับว่าอาหารอร่อยทุกเมนูเลยครับ ครับก็ทริปที่แล้วเนี่ยเราไปกินอะไรกันมานะครับพี่เล็กที่พี่เล็กทำให้กินเป็นไก่ย่างเนาะ
ใช่ไก่ย่างครับ
แล้วก็หมักกับอะไรนะ
ก็รอบที่แล้วเนี่ยผมก็หมักรากผักชีพริกไทยกระเทียมนะครับ ก็ออกมาหอมมากเลยนะครับ ย่างไปก็กินหอมๆเลยนะครับ
ใช่
โอเคครับทุกคนสำหรับคืนนี้นะครับ
อร่อย
เราสามคนก็ ขอตัวนอนหลับพักผ่อนกันนะครับ แล้วเดี๋ยว
ครับ
พรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมอ่ะจะไปเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนพี่ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศที่นี่นะครับ เราจะไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างนู้นนะครับ
อืม
เพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่ในหุบนะครับ เราจะไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะครับ ก็พรุ่งนี้เนี่ยเราจะออกเดินทางกันตั้งแต่ตี 5เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
อ๋อเรียบร้อยคุยไหม
สวัสดียามเช้าทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่อย่างจุดชมวิวจุดแรกนะครับ ที่ผมได้พาทุกคนมาดูนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราออกเดินทางมาจากแคมป์เนี่ยตั้งแต่ตี 5นะครับ ก็เดินมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้ววันนะ
ใช่ครับประมาณชั่วโมงกว่าครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยเสียดายมากนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องรีบเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะว่าโอเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีธุระนะครับ
ใช่
เราต้องรีบพาโอกลับไปทำธุระนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปไหนนะก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ขอบคุณครับผม
ครับ